เนี่ย
That's why the fitter give the 12 to you. When he go to fitting, maybe hit the block. Oh, nice, Nathan. Good. Yes, really correct. See.
ตั้งพัตเตอร์ตรงๆ ตามที่ปู่บอก ตึ๊บ
Low ball is easy when
วิธีนี้มันลงถูกหลุมนะ ส่งดีๆ ส่งดีๆ กุมโตลงไป ส่งดีๆ
Nice. Easy for high shot, right? Easy for high.
จ้าๆ 1 ถึง 8 ก่อน
Can, but if you open,
ความผิดพลาดจ๋ำไว้เลย
the little edge coming up and then it cannot. If you low ball,
กุมลงไปไง
เมื่อกี้สะบัดซ้าย ตอนนี้สะบัดขวา
ก็กุมโตลงไปไง จ้าๆ ไง เหมือนแข่งแต้เลยไง ซ้อมอะ ลายมันอยู่ตรงนี้ ลายมันอยู่ตรงนี้เนี่ย มันใจ๊สมอง